อันดับแรกก็จะเป็นพวกหมูทอดค่ะ หมูหวานหมูฝอยที่ร้านจะทำเองหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูทอดพริกค่ะ ข้าวค่ะ ตักฟรีไม่อั้น กินจนกว่าจะอิ่ม สารพัดน้ำพริกเลยค่ะ เป็น 10 อย่าง แล้วก็มีผักสดนี่เปลี่ยนใหม่ทุกวันแช่แข็งเย็นเชียบทานข้าวไปแล้วติดคอ มีน้ำซุปให้ค่ะ เกาเหลาต้มเลือดหมูเส้นจบครบค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๋ยนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านกับข้าวกับหมูอาเจบุฟเฟ่ค่ะ อยู่ที่ตลาดบ้านโป่งของเรานี่เองค่ะก็ตามชื่อร้านเลยค่ะ กับข้าวกับหมู ก็ต้องมีพวกสารพัดหมู ไม่ว่าจะเป็นหมูทอด หมูคลุกพริก แกงเขียวหวานหมู เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูต้มเลือดหมู ทุกเมนูเลย 39 บาทค่ะ ก็บุฟเฟ่จะเป็นผักข้าว น้ำพริกไม่อั้นค่ะ น้ำซุปไม่อั้นเป็นคนชอบกินพวกหมูทอดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ คือตะเวนทั่วไปหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านโป่งนครปฐมกรุงเทพก็คือจะไปกินหมด ก็คือแบบยังไม่สุดเลยมาลองมาให้กูของเราเนี่ยมาทำอาหารเป็นกับข้าวให้ลูกค้าในคนบ้านโป่งเนี่ยได้ทาน รับประกันว่าเด็ด อันดับแรกก็จะเป็นพวกหมูทอดค่ะ หมูทอดก็จะมีทั้งหมูหวานหมูฝอยที่ร้านจะทำเองหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูทอดพริกค่ะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ อยู่ตรงนี้ก็คืออร่อยมากกลมกล่อมดูเหมือนมันจะไม่มีเผ็ดไม่มีรสชาติใช่ไหมคะแต่พอทานไปแล้วตาลุกวาว นอกจากข้าวนี่ก็จะมีขนมจีนค่ะ จะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวาน แกงกะทิ แล้วแต่บางวันนะคะ เราก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวยำหมูอันนี้สูตรเด็ดเลยค่ะ ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ มาที่ร้านเนี่ยจบครบที่เดียวข้าวข้าวทุกอย่างเกาเหลาต้มเลือดหมูเส้นจบครบค่ะ ก็จะมีบุฟเฟ่ข้าวค่ะ ตักฟรีไม่อั้น กินจนกว่าจะอิ่ม มีน้ำพริก มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกตาแดง สารพัดน้ำพริกเลยค่ะ เป็น 10 อย่าง แล้วก็มีผักสดนี่เปลี่ยนใหม่ทุกวันแช่แข็งเย็นเชียบ ที่สำคัญนะคะทานข้าวไปแล้วติดคอ มีน้ำซุปให้ค่ะ มีน้ำซุปเล้งค่ะ แล้วก็ผักกาดดอง ต้มตลอดร้อนตลอดไม่อั้น 39 บาทเท่านั้นเอง แค่เลือก 1 คน 1 ออเดอร์นะคะ เราต้องการให้มันมีฟิวชั่นเกาหลีอยู่ในตลาดบ้านโป่ง เลยดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยให้หันมามองก่อนจุดเด่นคือเต็นท์แดง และจำไว้ว่าเต็นท์แดงในบ้านโป่งคือกับข้าวกับหมูอาเจบุฟเฟ่ไม่อั้นค่ะดูเหมือนร้อนใช่ไหมคะ แดงฉูดฉาด แต่ข้างในนะคะ มีแอร์เย็นเชียบเลย ไม่มีร้อนแน่นอน แล้วทางร้านเนี่ยยังทำเป็นทั้ง indoor นะคะแล้วก็ outdoor นะคะ สามารถให้ลูกค้าเลือกทาน รับเป็นฟิวชั่นด้านในเต็นท์แดงหรือว่าเป็นบริเวณบรรยากาศธรรมชาติด้านนอกได้เลยค่ะ ร้านนะคะจะเปิด 11 โมงค่ะ ถึงประมาณ 3 ทุ่ม มีค่ะอยู่ทุกวันอังคารค่ะ พิกัดร้านนะคะก็จะอยู่ในซอยค่ายหลวงค่ะ ก็คือขับตรงมาประมาณ 200 เมตรนะคะ ก็ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเยื้องๆกับร้านชอบซอยสุกี้ค่ะ สามารถจอดรถบริเวณหน้าร้านได้เลยนะคะ ขอฝากร้านกับข้าวกับหมูอาเจบุฟเฟ่นะคะ ในบริเวณตาคนบ้านโป่ง หรือว่าเป็นคนละแวกแถวบ้านโป่ง เป็นจังหวัดกาญลาดลีนครปฐมขอฝากเนื้อฝากตัวร้านเปิดใหม่ด้วยนะคะ กับข้าวกับหมูอาเจบุฟเฟ่ค่ะ ไม่อั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ